ทำให้ตาดูหน่อยเร็ว
ไปกันดู
ฮะ
ด้วยกัน
อืม อืม เอาต่อกันเดี๋ยว
ไปกัน
ต่อกันต่อกัน
มาดู
ตา ตา ทำเฉาให้ตาดูหน่อย ทำเฉาให้ตาดูหน่อยเร็ว
ไก่มาเลย
อุ้ยตกใจหมดเลย
โอ้
ทำใจ ทำใจพี่ต้นมา ไหนระวังตก
จะเอ๋จะเอ๋
จ้าเอ๋ นั่งดี นั่งดีๆนะตกนะ ทำเจ๋าทำเจ๋า
ไก่มาเลย
เออตกใจหมด
เฮ้ย ไก่มาเลย
น้ำมาให้ตาหน่อย เอาแฟให้ตาหน่อยเดี๋ยว เอาแฟมาให้ตาหน่อย จับดีๆเดี๋ยวมันหก
มัน แล้ว
เก่งมาก เก่งจังเลย
น้ำเย็น นี่น้ำเย็น
น้ำเย็น น้ำเย็น ตาไม่เอาตาเอากาแฟแล้ว
ว้าว
เฮงนอนยัง
งง
เฮงนอนยังเนี่ย นอนตื่นยัง นอนกลางวันยัง
พี่ไปแล้วไปแล้ว
หา
ไปแล้ว
ปิดไฟไหน
ดูไก่เหมือนเลย
โอ้ยตกใจหมดเลย
หนีหนี กวางไงกวางไง
ตัวอะไรหรอ หมีเหรอ
ดูไก่เหมือนเลย
ตกใจหมดเลย
ดูไก่เหมือนเลย
เฮ้ยเหรอ
ดูไก่เหมือนเลย
ไปไหน
ดูไก่เหมือนเลย
ตกใจหมดเลย ที่ลาย ลายแท้ โอ้เลย เอ้ายังไม่เบิดอีก
ไก่เหมือนเลย
ทำอะไร ทำอะไรครับผม
อะไรผม
ทำอะไรครับผม ระวังตกนะ
ดูไก่เหมือนเลย
ตกใจหมดเลย
ดูไก่เหมือนเลย
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
ดูไก่เหมือนเลย
อุ้ย เฮ้ย
ไปเล่นเสาไป ไปเล่นเสา อย่าไปเล่นไปแล้วมาไปแล้ว
ดูไก่เหมือนเลย
ตกใจหมดเลย ระวังตกระวังตก เลี้ยงหลานครับพี่น้อง เด็กตาดำๆจบวุฒิมเอ้ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย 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 ใครวะเนี่ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ย อุ้ย ใครวะ แกล้งตา
One, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
โอ้ โอ้ เก่งเก่งเก่ง เอา นับ1 ถึง 10เดี๋ยว นับ1 ถึง 10ให้ฟังหน่อยเลยนะ นับ1 ถึง 10ให้ฟังหน่อย One, two, three,
ลูเก้
four, five.
กีวิ่งเองไหน
เก่งจังเลยตบมือหน่อยตบมือหน่อย มือหน่อยเก่งเก่งเก่ง
จะเอ๋ จะเอ๋
ตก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  ตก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  อ่ะคลิปนี้ก็ไปเรื่องกันดีครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ไหมครับผม ช่างเดช ชาแนลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว